กราบนมัสการท่านพระอาจารย์รุตโพธิญาณที่เคารพอย่างสูงยิ่ง วันนี้เป็นวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2567 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการอบรม ธาตุกัมมัฏฐานสู่พระนิพพาน ก็ขอโอกาสท่านพระอาจารย์ดำเนินพิธีปิด ขอเชิญผู้แทนนะครับทั้งสองท่านนะครับที่ด้านหน้าเลยเดี๋ยวมารับพานเชิญได้เลยครับ ผู้แทนทั้งสองท่านไปนั่งด้านหน้าเลยนะครับนั่งแล้วก็ถือพานประคองไว้ก่อนนะครับ ไปใกล้ๆเลยครับไปใกล้ๆเลยครับ นะครับถือพานประคองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรากล่าวคำขอขมาเมื่อกี้ท่านพระอาจารย์ได้ นำกราบพระรัตนตรัยแล้วนะครับขอมาในขั้นตอนของการขอขมาเลยนะครับโยคีว่าตามนะครับ รัตนัตเยปมาเทนะ ทวารัตเยนกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต อาจริเยปมาเทนะ ทวารัตเยนกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต กรรมชั่วอันใด ที่เป็นบาปอกุศล อันข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน ในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จำได้หรือจำไม่ได้ ทั้งที่มีเจตนาหรือหาเจตนามิได้ก็ดี ขอท่านจงงดโทษ โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นเวรต่อกัน
อหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตพัง
ขมามะพันเต ขมามะพันเต ขมามะพันเตขอเชิญผู้แทนชายนะครับมอบเครื่องสักการะไปที่มือท่านพระอาจารย์ได้เลยครับ นะครับผู้แทนรอก่อนนะครับผู้แทนหญิงเชิญครับ ครับเราจะน้อมกราบท่านพระอาจารย์พร้อมกันนะครับพร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ ขอบคุณผู้แทนทั้งสองท่านนะครับเชิญผู้แทนเข้าที่อาสนะด้านใน ต่อไปนะครับเราสมาทานศีลห้าพร้อมกันนะครับ มะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังปริปุณณัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุสาธุสาธุกราบ กราบ กราบ ขออนุญาตขอโอกาสท่านพระอาจารย์นะครับขอเชิญใครที่มีปัจจัยไทยธรรมนะครับ เชิญด้านหน้าได้เลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตั้งพานนะครับก็ไทยธรรมวางไว้ในพานนะครับปัจจัยนะครับแล้วท่านถวายแล้วท่านออกไปกราบด้านข้างนะครับจะได้ไม่ติดขัดกันนะครับ ใส่พานแล้วก็ ออกไปกราบด้านข้างนะครับซ้ายขวาได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้เคนเอาออกเลย รับแล้วก็เอาวางไว้ด้านข้างวางไว้ วางไว้แถวนั้นนะครับหน้าโต๊ะหมู่ วางไว้ นะครับใครมีปัจจัยทยธรรมใบปรณานะครับหรือว่าพวงมาลัยดอกไม้นะครับที่จะถวายท่านพระอาจารย์นะครับก็ถือติดมือมานะครับไปถวายได้เลยแล้วก็ท่านก็ออกไปกราบนะครับด้านซ้ายด้านขวาได้หมดเลยครับสองข้างนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วท่านก็เดี๋ยวพระอาจารย์จะให้พรนะครับก่อนที่จะจบนะครับ อย่าเพิ่งเก็บอาสนะนะครับท่านกลับไปนั่งที่ก่อนรับพรก่อนนะครับ รับพรมีเวลาครับไปทัน เดี๋ยวถวายเสร็จรับพรแล้วก็เดี๋ยว เสร็จแล้วไปนั่งที่ก่อนนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์ให้พรแล้วเดี๋ยวเราค่อยทยอยไปที่โรงเรียนนะครับไปฟังธรรมบรรยายนะครับ เช้าระหว่างที่ถวายใบปรนนานะครับก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามุฟไปที่นู่นนะครับโรงเรียนแล้วก็ขอเชิญทุกท่านฟังธรรมบรรยายนะครับเพราะว่าคอร์สเนี่ยก็จะปิดโดยประมาณ 10:30 น.นะครับให้อยู่พร้อมเพรียงกันนะครับแล้วก็เสร็จแล้วจากหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่จะฟังธรรมต่อช่วงบ่ายนะครับท่านรับประทานอาหารเสร็จนะครับก็เชิญที่โรงเรียนต่อ นะครับก็บ่ายโมงนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วจะมีธรรมบรรยายนะครับถึงวันอังคารเลยนะครับก็เกิดท่านใดที่อยากจะไม่มีธุระที่ไหนนะครับจะฟังธรรมบรรยายต่อนะครับจะรับบุญต่อเพิ่มนะครับท่านก็บอกแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับน้องอีฟไว้นะครับว่าให้โฮห้องไว้นะครับยังไม่ต้องเก็บห้องท่านจะได้พักได้นะครับจนถึงวันอังคารได้เลยนะครับ ก็อนุโมทนาทุกท่านนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้นะครับท่านใดที่ถวายเสร็จแล้วท่านนั่งที่อาสนะก่อนนะครับ ท่านใดที่คุกเข่าไม่ไหวไม่เป็นไรนะครับท่านเดินไปใกล้ๆนะครับย่อตัวลงนะครับ ท่านใดเข่าไม่ไหวไม่ต้องไปคานไม่ต้องไปคุกนะครับเดี๋ยวเข่าเสีย นะครับ ใครนั่งกราบไม่ไหวไม่เป็นไรนะครับยืนไหว้ได้นะครับ
ค่ะ ก่อนที่จะไปอาคาร เรียนนะคะ อย่าลืมมีหนังสืออานาปานสติ กับหนังสือสวดมนต์ท่านใดอยากได้กลับบ้านเอากลับไปได้เลยนะคะ ไปฝากคนที่บ้านได้สำหรับหนังสือสวดมนต์นะคะ
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับพวกเราเนาะ อาตมาก็รู้สึกถึง ความ รักความเมตตาของพวกเราเนี่ยที่มีความรักความปรารถนาดีต่อ ตัวอาตมาด้วยแล้วก็ รับรู้นะถึงความ เลื่อมใสศรัทธาที่พวกเรานั้นเนี่ยมุ่งมั่นนะที่จะ เดินตามรอยบาทพระศาสนานะการที่เรานั้นได้สละได้ ทำทานและกุศลทั้งหลาย ได้รักษาศีลได้อะไร ได้ภาวนาเนี่ยครับเพราะว่าเรานั้นเชื่อมั่น ในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามจนทำให้เรานั้นถึงที่สุดแห่งทุกข์นะ ก็ขอให้ความมุ่งมั่นความเมตตาของพวกเราทั้งหลายเนี่ย ทำให้เรานั้นเนี่ยได้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายนะมนุษย์ก็รัก อมนุษย์ก็รักเทวดาก็คุ้มครองรักษา ศาสตรายาพิษก็ไม่ก้ำกลาย ใบหน้าผิวพรรณก็ผ่องใส ไม่หลงตายและสามารถมีจิตตั้งมั่น เกิดปัญญา นะสามารถเห็นธรรมตามความเป็นจริง จนทำให้ถึงบรรลุซึ่งมรรคผลนิพพานกันได้ในชีวิตนี้กันทุกคนทุกๆท่านเทอญ เดี๋ยวเราจะตั้งจิต อุทิศบุญนะแล้วก็ ก่อนอื่นเราน้อมบุญอันนี้ เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาก่อนนะ อิมายะ ธัมมานุ ธัมมปฏิปติยา พุทธังปูเชมิ อิมายะ ธัมมานุ ธัมมปฏิปติยา ธัมมังปูเชมิ อิมายะ ธัมมานุ ธัมมปฏิปติยา สังฆังปูเชมิ อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุยาตโย ขอบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีความสุข ขอบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีส่วนแห่งบุญนี้ ทั่วถ้วนกันเทอญ สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวเรากราบพระรัตนตรัยครับอาจารย์
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ กราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ
เดี๋ยวเราน้อมกราบขอบคุณท่านพระอาจารย์กันนะครับพร้อมแล้วกราบ
สุขีโหตุนิพพานัสสะปัจจโยโหติสุขีโหตุ
กราบ
นิพพานัสสะปัจจโยโหตุสุขีโหตุนิพพานัสสะปัจจโยโหตุ
กราบ ไปโรงเรียนได้เลยใช่ไหมครับ ขอถ่ายรูป ทำเป็นแกล้งลืมทุกคนรออยู่เชิญเลยครับ
ครูโจนี่ครูโจ